แทนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ อันนี้ผมว่าพวกเราคงทราบอยู่แล้ว
ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อทำพิธีเปิดโครงการประชุมเชิง
กรมการปกครองเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการกำนันผู้ และในวันที่ 10 สิงหาคมจัดให้มีพิธีมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2566 รวมทั้งสิ้นจำนวน 262 คนแยกเป็นและหญิง 13 คน ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมจำนวน 133
จะเกษียณอยู่สิ้นปีนี้แล้วนะครับ ก็ ภูมิใจแต่ก็เสียดายนะครับ ที่มีโอกาสได้ดำรงตำแหน่งนี้ อยู่แค่1 ปีนะครับ สนับสนุนงานนะครับได้อย่างต่อเนื่องนะครับระยะเวลาจะสั้นไป แต่ผมก็เชื่อมั่นว่า ทางผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งแทนเนี่ยนะครับ ในเวลาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อนะครับ พรรคท้องที่ไทยนะครับพรรคนี้ได้ฝากเรื่องไว้นะครับ ก็วันนี้ดีใจนะครับดีใจอย่างยิ่งเลยที่ได้มีโอกาสครับได้เจอพวกเรานะครับเมื่อวานก็เจอท่านกำนันจำชื่อไม่ได้ท่านน่าจะได้การทุ่มเทการทำงาน ของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ได้รางวัลหรือท่านที่ได้รองชนะเลิศหรือท่านที่ได้เข้ารอบมาในระดับอำเภอระดับจังหวัดย้ำนะฮะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มี ความสำคัญนะครับแล้วก็อยู่คู่กับคงจะได้รับทราบนะครับ ได้ร่วมกันทำงานมาโดยตลอด อันนี้ก็อาจจะถือว่าเป็นที่ไฟ พัฒนากรประจำตำบลไปบ้างนะครับสอนท้ายเกษตรไปบ้างหรือสมัยก่อนบางทีก็ไปกับเจ้าหน้าที่สุขาบ้างนะครับ
สักครู่นะครับ
ก็รีวิว
ช่วยนะครับต้องช่วยต้องมาช่วยท้องที่ไทย
วันนี้นะ
วันนี้ มีหนึ่งหน่อแล้วครับ
สวยกว่านะอันนี้สวยกว่า ราคาแพงกว่าแต่เรากดลงมา
เทศบ้าน
ดำใช่ไหม โอเคจ้ะ
นี่ประธานจังหวัดสองสามท่านครับประธานจังหวัดน่านจังหวัดลำพูน นี่เป็นจิตอาสาเก้า ดีด้วย
นี่ได้แล้วไม่เป็นไร
เลยเจออาธิบายการุณ
แล้วลง
อันนี้ผมสมัครไปก็ไม่ให้ไปนะเนี่ย
ออกหมดเวลาแล้ว
นี่เขาดีนี่เขาเป็น
แล้วตอนนี้คนเป็นแล้ว และกำลังเสนอว่าอยากได้เครื่องแบบเดี๋ยวนั่น
วิทย์แล้วก็
เป็นนกเหมือนกับที่
เขียนป้ายก็ได้เขียนป้ายก็ได้ว่าอดีตกำนันยงยุทธอะไรไว้ ไม่ต้องออกเงินเดือนแล้ว
น่าจะใช้เวลา ไม่นานนะครับสำหรับสองท่าน
ให้พวกพี่ๆเขา
ในปี 66 นะครับไหนใครได้สองแนบแล้วยกมือครับ เมื่อกี้ได้ยินว่ามี9ท่าน
นะครับก็เป็นกำนัน นะครับ ก็สมัครผู้ใหญ่บ้านแต่ไม่ได้ นะครับ ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะมันอยู่ในสายเลือดแล้ววันนี้ครับผมดีใจครับ
หรือ 5:30
ก็วันนี้นะครับ
ผมขยับเรือให้ว่าไม่ต้องรีบมาเพราะท่านจะต้องแต่งตัวกันนานนะครับ
ก็มาร่วมแสดงความยินดี กับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ไม่จริงฮะจริงๆข้อมูลผิดนิดนึง
นะครับทั้ง 76 จังหวัด
เรือจะมาถึง 5:30 นะท่านมีเวลาเพิ่มอีกนิดนึง
ทั่วประเทศไทยนะครับ คือมา
แล้วก็ 5:30เนี่ยทยอยลงทยอยลง
กำนันผู้ใหญ่บ้านได้มารับรางวัล
ถ้า6 โมงพร้อมก็ออกถ้าไม่พร้อมก็อาจจะรอสัก5นาที 10 นาทีนะครับเรือก็จะเคลื่อนไปชมเหมือนที่ท่านผู้ในสำนักบอก
แหนบทองคำยอดเยี่ยมนะครับ ประจำปี 2566นะครับก็วันนี้ ก็ได้มาพูดถึงในเรื่องของ
นะครับกลับเข้ามาก็เหมือนเดิม
ประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ตามอัธยาศัยที่โรงแรม
นะครับ เราต้องดำรงรักษาไว้ซึ่ง
มี บาร์มีร้านอาหารมีอะไรถ้าใครยังทันนะครับ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และก็ปีนี้นะครับ
ยังไม่ถึงที่
สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ก็มาต่อที่นี่
ครบรอบ
ตามอัธยาศัยแต่พรุ่งนี้
131ปี นะครับ ก็การกำนันผู้ใหญ่บ้านก็
เรามีนัดผมแจ้งข้อมูลใหม่นะครับพรุ่งนี้ล้อหมุน
มีเจตจำนงแสดงความจำนงอย่างชัดแจ้ง
7 โมงตรง เนื่องด้วย
ว่าสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นต้องดำรงคงอยู่
ท่านหม่อม ปนัดดานะครับท่านมีภารกิจในช่วงสายๆ
คู่ประเทศไทย นะครับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ท่านจึงขอให้พวกเราไปถึงเช้าหน่อย
จะต้องดำรงคงอยู่คู่ประเทศไทย
เพราะฉะนั้น ผมขอนัดพวกเรา7 โมงพร้อม
วันนี้ผ่านมา 131 ปีแล้ว นะครับก็ได้รับเสียงตอบรับจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน
6โมงท่านมากินข้าวได้แล้วเนาะ นะครับก็ผมเลยเป็นห่วงว่าวันนี้ก็เอาพอประมาณแต่เอาให้เต็มที่
ทั้งประเทศไทยนะครับว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นจะต้องดำรงคงอยู่คู่ประเทศไทย
ก็ท่านพิจารณาเองแล้วกันนะ
นะครับก็วันนี้ผมนะครับมาแสดงความยินดี
คำพูดของผมเนาะ
กับ
เอาพอประมาณแต่เอาไว้เต็มที่เนาะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ได้รางวัล
แล้วก็
ยอดเยี่ยมแหนบทองคำ
ข้อสำคัญเรื่องนึงครับผมขออนุญาตนำเรียนตรงนี้ก่อนว่า
นะครับซึ่งไม่ได้จัดมาเป็นเวลา
ใครยังไม่มีห้องพักอะ
หลายปีหลังจากที่ติดโควิดนะครับ
ยกมือขึ้น
ก็ขอแสดงความยินดีกับ
โอเคผมเรียนอย่างนี้
พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนี้ห้องพักมันค่อนข้างจะตึงผมเรียนไปรอบแล้วด้วยเหตุผลที่ผมเรียนไปว่า
ที่ได้รับ แหนบทองคำยอดเยี่ยมในปี 2566 ครับครับ สวัสดีครับ
บางท่านมีผู้ติดตามมา